อ้าววันนี้มาที่ บีตกกุ้งนะครับ อยู่แถวราม2นี่เองมหาวิทยาลัยราม2แล้ววันนี้ที่นั่งของเรานะครับเป็นตำแหน่งที่3จากขอบบ่อทางด้านซ้ายมือนะครับซึ่งเป็น ตำแหน่งที่ลึกที่สุดนะครับรู้ได้ไงใช่ไหม ก็ต้องถามพนักงานนะถามน้องพนักงานแต่ดูข้างหน้าเราดิโอ้โห ออกแรงเหลือเกิน รัศมีของออกนี่แทบจะไปถึงครึ่งบ่อแล้วโหดูพัดทุ่นผมสปริวเลย วันนี้เราใช้ทุ่นนะครับเราเอาทุ่นมาเองให้เป็นทุ่นแบบลูกข่างนะครับแต่เบ็ด ยืมของทางร้านนะครับยาว1.80 เมตร แต่ดูรัศมีออกข้างหน้าผมโอ้ยดูแล้ว ถ้ามีที่ว่างนะ ขอเขาเปลี่ยนดีกว่า ตำแหน่งซ้ายสุดเลย1กับ2โอเคนะแต่ตำแหน่งที่3สงสัยจะบอดแน่เลยเดี๋ยวมาดูวันนี้ว่า จะหมูหรือจะจ่านะครับโอ้โห เอามาดูเหยื่อนี่ตับไก่ที่ทางร้านให้มานะครับ ส่วนทางขวานี่เป็นน้ำจิ้มทางซ้ายนี่เป็นผงน้ำจิ้มเช่นกัน ต้องมีอาการ แล้วก็ เดี๋ยวตาฝาด <laughs> ต้องดูดีๆ นั่น ขยับแล้วขยับแล้ว หรือเปล่า วันนี้เสียฟอร์มมากเลยจะมาถ่ายวิดีโอนี้ได้1ตัวท้วนจะ2ชั่วโมงอยู่แล้ว เฮ้ยเหมือนจะใช่หรือเปล่าเนี่ย ตาฝาดบางทีมันโดนออกซิเจนแล้วมันก็ กระดึบกระดึบกรอกตานั่งต่อ กติกามารยาทเบื้องต้นนะครับนี่เห็นไหมล็อกหนึ่งก็จะมี บล็อกของคุณนะครับแล้วคุณก็ตกในหน้าน้ำ เนี่ยตรงนี้ถึงตรงนี้พอแล้วนะอย่าข้ามไป แล้วก็ตรงกลางก็โยนไปถึงกลางบ่อนู้นได้เอ้ยมีอาการมีอาการ เดี๋ยว มีอาการมีอาการ ใช่เปล่า ใช่เปล่า จมนิดหน่อย ดูดิ เอาลองดู มีอาการยังไงครับดูทรงแล้วตาลายแน่นอนเลยออกแรงขนาดนี้นั่นว้าวจริงๆด้วย อย่าวัดบ่อยนะครับวัดบ่อยนี่อายคนข้างๆเขานะครับต้องมั่นใจหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่ อ้าวเห็นไหมว้าวจริงๆด้วย ถ้าเหยื่อยังอยู่นะมองเหยื่อแล้วกันถ้ายังอยู่ก็ หย่อนมาเขาก็จะให้หัวใจไก่มานะครับ บางบ่อจะเขียนป้ายไว้เลยนะกฎกติกามารยาทห้ามใช้หัวเชื้อนะครับ บางบ่อก็ไม่มีเบ็ดให้ยืมนะครับ ต้องเอามาเอง แล้วก็บางบ่อก็มีกฎ ว่า เวลาเกี่ยวอ่ะ ต้องเป็นกุ้งกินเหยื่อเท่านั้นนะครับ ไปเกี่ยวปลีเกี่ยวขาเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้กุ้งขึ้นมาไม่ได้ แต่แล้วแต่ที่นะครับ อย่างที่เนี่ยบีบ่อตกกุ้งราม2เขาก็มีเขียนนะ แต่พอมาถึงเขาก็ หยวนหยวนให้ใช้นะ ให้ใช้หัวเชื้อได้แล้วก็ จะเกี่ยวอะไรขึ้นมาเขาก็ไม่ว่านะ วันนี้อับอายมากนะครับ ตัวเดียวท้วนเลยนะ แถมได้ตอนเขาลงกุ้งด้วย ถ้าเขาลงกุ้งเนี่ยเรารีบโยนเบ็ดลงไปเลยนะครับ นี่อย่างน้อยเราก็ มีโอกาสได้สูงนะครับ ได้มาตัวนึง แน่ขยับยืนอีกแล้ว กุ้งมีอาการ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะ หรือว่าออกแรงก็ไม่รู้ เอาลองดูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว วัดเข้าไป ว่าวตามเคย โอ้โห ยิ้มแก้เขินนะครับ บอกแล้วว่าอย่าวัดมั่วบ่อยๆนะครับ อายเขานะครับ เต็มๆ ไปกลางบ่อออกก็แรงเหลือเกินลองมาใกล้ตัวบ้างนะครับ ใต้ออกใต้ออก น้ำนิ่งๆอาจจะโดนก็ได้นะ ไม่แน่เสมอไป ใกล้ขอบปูนเนี่ยอาจจะมีลุ้น แต่ดูทรงแล้วนะ <laughs> วันนี้น่าจะเงียบกริบ หนึ่งตัวท้วน จะมีเพื่อนได้สักตัวไหม แล้วก็ยอมรับสารภาพโดยดีนะครับ วันนี้หนึ่งตัวท้วน โอ้โห วันนี้2 ชั่วโมงนะไม่ได้อะไรเลยหนึ่งตัวล้วนๆอ้าว วันนี้เอ้าทำไมมันนิ่งๆไปวันนี้ อุตส่าห์บอกว่าถ้าได้ไม่เกิน2ตัวจะปล่อยนะเดี๋ยวลองปล่อยแต่มันนิ่งๆผิดปกตินะตัวเนี้ยมันดูเหมือนมันเป็นไรหรือเปล่าเพราะปกติมาจะดิ้นนะ เนี่ยมันนิ่งเลยเหมือนอาการไม่ค่อยดีนะ ถ้าปล่อยไปเดี๋ยวไปทำบ่อเขาเน่า เอาไงดี ให้น้องข้างๆแล้วกันนะครับ ตัดสินใจ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไปเลยเนี่ยเดี๋ยวมันไปตายในบ่อนี้ยุ่งนะ อ้าวน้องจัดไป <laughs> พี่ได้ตัวเดียวนะครับ ผมก็เคยมานั่งแล้วเขาก็ให้นะเราก็ต้องให้เขาไปบ้างทีแรกว่าจะปล่อยแล้วนะก็ ให้น้องเขาไปแล้วกัน อ้าวก่อนจะกลับนะครับทุกๆต้นชั่วโมงนะครับเขาก็จะปล่อยกุ้ง 10 โลนะครับ10 โลกันไปเลยแบ่งปล่อย4 จุดนะครับ แล้วก็กลับนะ วันนี้มาซ้ำอีกวันนะครับล้างตา <laughs> เมื่อวาน นั่งคนละฝั่งด้วยเดี๋ยวดูว่าผลจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เขาเปิดเหลือเวลาอีกชั่วโมงครึ่งนะวันนี้บ่อปิดเร็วเดี๋ยวมาดูกัน เมื่อกี้มีอาการตุ๊บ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  นิดหน่อยแต่ยังไม่จมนะแสดงว่าแค่อาจจะเดินชนหรืออาจจะกำลังกินอยู่นะ เดี๋ยวลองดู ว่าใช่ไหม วันนี้ออกเบานะสังเกต <laughs> เมื่อวานโคตรแรงเลย ไม่ไหว ลองเคลื่อนดูหน่อยนะว่าโดนตัวไหม ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่คำตอบเมื่อกี้กุ้งมีอาการนะลากไปตรงหัวออกนะครับ แล้วก็จมไปตัวแรกเลยแล้วพอ ตวัดก็ ตัวแรกก็หลุดไปตามระเบียบ <laughs> เราก็หย่อนที่เดิมทันทีนะครับ เพราะว่าพอมันลงไปมันก็อยู่แถวๆนั้นแหละครับ มันไม่หนีไปไหนหรอก เดี๋ยวดู ว่ามันจะมากินเหยื่อซ้ำไหมแต่ต้องเช็คเหยื่อก่อนนะเวลาเบ็ดขึ้นมา เพราะเบ็ดเหยื่อยังอยู่เปล่า